Subscribe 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 Like and Share อย่าลืมกดติดตาม สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือ อี พี สองของพวกเรา วันนี้เขาเล่นอยู่กับ Among Us แล้วก็ blocbleak wav แล้วก็
จินดา
จินดา ทำไมจินดาต้องชื่อยาวจัง จินดาอีกเก้านะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ episode นะครับ episode ที่สองนะครับ
อี พี ดูเหมือนว่าพอ อี พี สองก็ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ
อืม ผมจำไม่ได้แล้วไหน อี พี หนึ่งใน อี พี สอง โอ้คนมาแล้วคนมาแล้ว
เอ้ยโอ้โห เอ๊ะ คนนี้คุ้น
อ้าว
ๆ เหมือนว่าเจ้าไอ ไอนี่มันคุ้นๆนะ เหมือนมันเคยเล่นกับพี่แป้งด้วยอะ
อืมอย่ามัวแต่พูดแบบบ้านๆนะครับ นี่อัดวิดีโออยู่นะครับ โอ้โห ใครส่งอะไรมาเนี่ย เดอะสกาเลน อะไร
คุยกันหน่อยไหม
มาแล้วนายกรัฐมนตรี
เออ อ้าว <laughs> ว่าเวฟคะทำไมไม่พูดกันเลย
โควิดสิบเก้า อ้าว โควิดสิบเก้าไปแล้ว อืม คนนี้มาแล้ว รอก่อนไหมครับ
ถึงจะนานไปหน่อย
หนึ่งนาทีแล้วเนี่ย เออ
เก่งมาก
อีกสองคน
เฮ้ย กว่าจะเข้าเกมนี่มันต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย อ่า มาแล้ว โอ้โห คนนี้คนเติม คนนี้คนเติม คนนี้คนเติมนะครับ
คนเติมนะครับ คนเติม
คนเติม คนนี้คนเติมนะครับ คนนี้คนเติม ดูเหมือนว่าจะครบแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ
ผมเริ่มแล้วนะครับ สอง หนึ่ง
เดี๋ยวนะ คนนี้ชื่อกู๊ดบอย
กู๊ดบอย
ไอ้กู๊ดบอย
ใครเป็นนอ
บ้าเอ้ย กู๊ดบอย แน่นอน อ๋อ ไม่ใช่ดิ
อ้าว คนหนึ่งออกไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
หวังว่าคงไม่เร็วก่อนนะ
กู๊ดบอยมีพิรุธ
อืม ฝนมัน รู้จะถ่ายได้ไหม อี พี นี้ ผมว่ามันแปลกตรงสีชมพู สีชมพูวิ่งแปลกๆ เฮ้ย อย่าฆ่าฉัน ขอร้อง
ฉันไม่ได้เป็น impostor ฉันแค่ ฉันแค่ไม่ถนัด
<laughs>
เอ้ย เอ้ย สีดำเป็นให้หน่อยเนี่ย บ้าเอ้ย ฮะ กู๊ดบอยไม่ได้เป็น โห ฆาตกรฆ่าไปสามคน ฉันว่า เจ้าสีแดงมีพิรุษนะ โหวตสีแดงเลยแล้วกัน R E D Red เย็ด อย่าบอกนะว่าเขาเป็นอะ ฮะ โอเค สีดำก็โบดเขาเหรอเนี่ย โอเค โอเค โอ้ย นี่ นี่พูดกันไว้ นี่ โอ้โห
พูดกันไม่รู้เรื่องเหรอ ให้โหวต skip เขาอาจจะไม่เป็นก็ได้ จินดาแก เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์นะ
ฉันว่า
พิสูจน์สีแดง
โอ้ย ฉันว่า blocbleak wav มาโหวตฉันแน่แหละ
จินดาเป็นแน่นอนเดี๋ยวผมจะไปกดแล้ว
หนูไม่ได้เป็น หนูไม่ได้เป็น หนู หนู หนูเป็นพยานได้ว่าหนูไม่ได้เป็น
เป็นไรเป็นไรเดี๋ยว
หนูไม่ได้เป็น impostor เดี๋ยวหนูกดเลย
ทำไมเหรอ
เพื่อเตือนเพื่อเพื่อเพื่อบอกว่าหนูไม่ได้เป็น What is the imposter? Wait แวะฉันว่าเขาโหวตฉันแน่เพราะว่าแป๊บแป๊บเดียวฉันก็กดปุ่มแล้ว คือ good boy อืม
ไปโหวตโพโพกัน ผมน่าจะเงียบหน่อยนะครับ อีกแล้วโหวตสีแดงทำไมคุณจิน ผมจะฆ่าคุณ
อย่าบอกนะว่าคุณเป็น imposter
ไม่ ผมไม่ได้เป็น เชื่อผม งั้นผมไปกับคุณเลยถ้าอย่างนั้น เอาไหมล่ะ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวไปดูห้องวิเกเตอร์ไหม ห้องจอดไกล
อืมอืม
คุณมากับผม คุณมา คุณ คุณตามสี คุณตามไอ้โพโพกัน มันไปไหนเราไปด้วย
อืมอืมอืม
คุณตามผมมา ตามมา
เดี๋ยวน้องไขปิดเดี๋ยวหนูขอไขปิดไขปริศนาก่อน ไขก่อน
ตามมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นผมจะฆ่าในนี้เลยนะ
ฮะ คุณเป็น impostor ไหม
ผมว่า สีอะไร ผมไม่ดูเลย ผมไม่ใช่ impostor
ถ้าคุณไม่ใช่ impostor
ก็ไอเป็นไอ้นี่ ไอโพโพไม่ก็คุณ
แต่หนูก็ไม่ได้เป็นดู
โอเค
อ้า
โพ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 
ไปกดปุ่ม
กดปุ่มเบื่อ
บ้าแล้ว มีคนรายงานศพแล้ว
ก็ไอคนฆ่าไง แกไม่รีบกดแล้ว
I S H H เฮ้ยเขาเขาโทษฉันน่ะ I S H H I S H H ฉันว่าเขาอยากชนะแน่ No not
ขอหน่อยแป๊บนึงนะครับ
ฉันกล้าพูดว่า
ขอยืม
not imposter I not imposter เฮ้ยต้นกล้า
อะไรครับ
บล็อกเวบเวบฉันไม่ใช่ imposter บ้าเอ้ย นั่น บล็อกแบบเวฟคะ ฉันว่าฉันตายแน่อะ
อะไรครับ
บล็อกแบบเวฟ ฉันตาย
เป็นไรอ่ะ คุณจินด้าเป็นไร
แต่ฉันไม่ใช่ impostor บล็อกแบบเวฟ
ทำไมอ่ะ
สีม่วงเป็นนะหาก
ทำไมอ่ะคุณ คุณเป็นทำไม ทำไมล่ะคุณ
แล้วคุณ ยังกลับแมป
คุณ จบแล้ว ก็นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมขอสอนอะไร ขอขอสอนจินดาก่อนนะครับ แบบ
บล็อก